มีคนถามนะครับ ว่าใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข ก็ใช้ชีวิตในแบบ
สวัสดีครับ
ที่เราเป็น
สวัสดีช่วงบ่ายๆ ครับ
แบบไหนที่เราชอบก็จัด
บ่าย 3 ครึ่งของวันที่ 26 ครับ สิพามายามลอบครับ อีพ่อพามายามลอบครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว่าสิได้บ่ นะครับ รอชมครับผม หลังแรก หลังแรกมิดจัด น้ำกำลังไหล หลังที่สองครับ อีปูตัวหนึ่ง สองตัว ก็ได้ขี้เลียด้วยนี่ อึ๊บ ไอ้ดำเด้อ บ่แม่น ฮะ ตัวหนึ่ง ตัวแรกผ่านไปครับ สามหลังแล้วค่อยได้ตัวหนึ่ง ปลายังบ่ขึ้นบ่ได้ครับ สวรรค์เนี่ยเก็บที่สองครับ ปลาเข็ง
โอ้ เก็บจังเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ มันปลาตะเพียนบ่ กดตุ๊ปุเลย
ลักมันบนแหลมเนาะ
ไปครับ เรื่อยๆ ครับ ปึ๊บ ครับ โอ้ หลังนี้นะ ตัว นี่ตัวมันงามเลย
มีแจก มีแจกน้องกัน ได้รุ่นได้ บ่ทันได้เลย รอบกดหัวมันคือสองหลัง
ใส่เงียบจิเลย
เงียบมันก็ลง น้ำทาง
ออดออดกระบอกไหน
โอ้ย ใส่ตั้งหลังนะ
เงียบดิ
เงียบกดกด เที่ยวบ่
เก่งหน่อยตัวเดียว จนลืมข้าวเลย แมว เอ้ย โอ้ย แมงจิหลีดติเดียว โอ้ย โอ้ย ตกไงหลัง ไงหลัง ไงหลัง โทรศัพท์หลุดมือเลย โอ้โห เล็ก อีกสองตัว โอ้ย แมวงามเนาะ ปู
โอ้ คือได้ขังกันเนาะ
บักใหญ่เลย ปึ๊บ ปลาตะเพียน หลายตัวเลย ตัวบ่ใหญ่ โอ้ ไปไหน สามหลัง เอ้ย สามตัวสุดท้าย หลังสุดท้าย
ที่นี่ นี่ยังแบบลาบที่กู
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยวะ ปาด แล้วนะครับ สรุปยอด รวมยอดแล้วครับ มื้อนี้ คือเก่าครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม สวัสดีครับ